คนคะทุกๆวันจิวจะกินนี่เลยนะคะ กาแฟ เอส พัทโบตาพีกาแฟ เอล เอส กาแฟเอวหลวม กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน กาแฟซองนี้จะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะ แล้วยังช่วยลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วยนะคะ ยังช่วยคุมหิวอิ่มนานนะคะ แล้วยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายทำให้เราถ่ายง่ายถ่ายคล่องถ่ายไม่แข็งด้วยนะคะ กาแฟซองนี้จิวจะกินวันละสองซองเช้ากับบ่ายนะคะ เช้ากับบ่าย แล้วจิวก็จะกินขนมปังตัวนี้ควบคู่ไปทุกวันเลยนะคะทุกคน จิวเป็นคนสายติดขนมปังสายติดเบเกอรี่นะคะทุกคน ถ้าตอนเย็นจิวหิวกับอ่าน้ำหวาน ถ้าตอนเย็นจิวหิวน้ำหวานจิวก็จะจัดตัวเนี้ย ก็จะเป็นโกโก้ของโบตาพีเป็นโกโก้พรีเมียมโกโก้นางงามโกโก้โปรตีนนะคะทุกคน กินแล้วจะทำให้เรา สุขภาพดี เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะ แล้วยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยทำให้กระปรี้กระเปร่าไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ นอนหลับสบายด้วยนะคะโกโก้ตัวนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีกินคู่กันกับกาแฟเลิศมากเป็นมอคค่ากันไปเลยนะคะทุกคน แต่สิ่งที่จิวขาดไม่ได้ก็ก็คือกาแฟเอสพัทโบตาพีนะคะทุกคน จิวติดมากเลยหลงรักเขามากเลยนะคะ ขาดไม่ได้อีกเช่นกันก็จะเป็นขนมปังนี่แหละค่ะทุกคน เป็นคนชอบกินขนมปังนะคะ